นั่งกอดเขาน้ำตาไหลลงแก้มยาวยาวเบิดแล้วเด้อความสาวถูกผู้บ่าวใจร้ายยามดี เสียแรงที่ใจ เชื่อมั่นในตัวของพี่ กลับเห็นความสาวน้องนี้ค่าเพียงของเล่นใจอาย น้องมันคนง่ายเกินไปอายบ่เห็นค่ายามต้องการจึงมีราคาสงปรารถนาแล้วป้าน้องทิมที่ยอมง่ายๆอายรู้ไหมเพราะน้องหักจริง คิดหรือว่าลูกผู้หญิง บ่ฮักจริงจะยอมเสียตัวนางกอดเขาให้เหลือใจเจ้าของใจง่ายหลงเชื่อน้ำคำผู้ชายหลายใจจนยอมเสียตัว เมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเมื่อเจ็บจึงรู้สึกตัวว่าอายตัวน้องมา ตลอดนั่งกอดเขาให้ เสียใจเสียตัวเสียทีเสียความรู้สึกที่มี ให้อายด้วยใจรักมัน แต่การตอบแทนของอายนั้นคือความจำคนซากันไปทั่วบ้านว่าน้องนั้นเป็นคน ใจดา
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็คทดสอบ เดี๋ยวลองเสร็จก็ test เลยนะครับเช็คทดสอบเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบอ่ะขออนุญาตสวัสดีหนึ่งวันครับสวัสดีหนึ่งวันครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้นะครับอัปเดตวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับกับชุดนี้เลยนะครับนี่ชุดแปดคูณแปดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอัปเดตเป็นคลอสดิจิตอล เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนี่ครับมาลานี่สองหกศูนย์พัทหรือว่าสองหกศูนย์บวกนะวันนี้นะชุดนี้ทุกอย่างยังคล้ายๆยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับเริ่มต้นที่ power amp ก่อนครับชุดนี้แปดคูณแปด power amp เป็นรุ่นนี่นะครับ เอ็ม ที สี่พันแปด หนึ่งแท่นครับสี่ channel นะครับขับที่สี่โอห์ม channel ละสองใบนะครับแล้วก็เสียงกลางเป็น สี่พันสี่ ก็ขับ channel ละสองใบที่สี่โอห์มแล้วก็มานี่ครับกับมาลานี่สองหกศูนย์พัทนะครับนี่หรือว่า สองหกศูนย์ พี บวกแล้วก็ไมลอยรุ่นอ่าตอง เก้า ดี ครับตัวนี้จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ตัวนี้จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับมีปลั๊กไฟรุ่น พี เอส ซี แปดหนึ่งศูนย์ ยู เอส บี หนึ่งตัวแล้วก็ rack สิบสอง ยู สามฝาแบบนี้นะครับสามฝาแบบนี้เราทำการปรับทำเซตทุกอย่างให้เรียบร้อยครบเซตหมดทุกอย่างครับทำการปรับ อี คิว ตัด cross ตัดความถี่ทำอะไรต่างๆให้ทุกอย่างหมดนะครับนี่ลูกค้าอยากได้จะใส่เป็น delay ก็ค่อยไปทำที่หน้างานครับดูที่สถานที่ที่จะติดตั้งก่อนนะวันนี้นะ sub bass เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับนี่เทอร์โบสิบแปดนิ้วทั้งหมดแปดใบนะครับไม่อัตราภูเขายี่สิบมิลนะครับงานสีโจตันนะครับขนาดตู้ sub bass ก็เป็นกว้างหกสิบเซนติเมตรนะครับลึกเจ็ดสิบสามสูงแปดสิบเซนติเมตรตะแกรงฉีกนะตัวนี้สีโจตันที่สวยนะครับนี่งานสีโจตันนะครับที่สวยเนี่ยทั้งหมดแปดใบดอกเป็นรุ่นสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับดอกเป็นสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อนทั้งหมดแปดใบเสียงกลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้วนะครับนี่สี่ร้อยวัตต์หนึ่งสองเก้าศูนย์แล้วเป็น unit คอมสี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ไมค์ลอยก็จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้เวลาขึ้นไมค์ชนกันแล้วก็นี่สามารถเปลี่ยนขึ้นได้นี่สังเกตไปตอนนี้คือเราใช้ไมค์ทั้งหมดตอนนี้อยู่ประมาณสิบตัวครับนี่ก็จะมีสัญญาณรบกวนแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการจูนขึ้นครับนี่มาดูครับนี่ตัวนี้คือเป็นเสียงรบกวนครับเราทำการจูนขึ้นสแกนขึ้นไมค์นะครับนี่ทำการจูนครับนี่เลือกขึ้นครับนี่ทำการจูนสแกนขึ้นไมค์ครับตัวนี้นี่ครับนี่ ตัวไมค์ก็ทำการจูนเนี่ยครับตอนนี้คือคลื่นมันชนกันครับแบบนี้ครับนี่ เนี่ยเราก็ทำการจูนสแกนคลื่นใหม่ครับตัวนี้ นะครับเนี่ยทำการจูน แล้วก็สแกนคลื่นใหม่ นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกัน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาลานี่สองหกศูนย์ พี เป็นรุ่นพัดครับตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างครบเซ็ตมิกเซอร์ขนาด สิบหก channel นะครับ มิกเซอร์ขนาด สิบหก channel สี่ parametric คอมเพรสเซอร์ในตัว แปด channel นะครับนี่ phantom สี่สิบแปด โวลต์ ยู เอส บี บลูทูธนะครับครบเซ็ตหมดทำ low cut แปดสิบเฮิรตซ์แล้วก็ลบไปถึง ยี่สิบหก ดี บี นะครับสำหรับชุดนี้ สี่ กรุ๊ปเลยครับเป็นรุ่น สี่ กรุ๊ปนะครับ สิบหก ช่องนะครับครบเซตฟังก์ชันอัดเต็มๆในชุดนี้นะครับ นะครับฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แปดคูณแปด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท cross ดิจิตอลครบเซตพร้อมใช้งานนะครับชุดนี้ก็นะครับเตรียมเดินทางส่งมอบลูกค้านะครับชุดนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับแปดคูณแปด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
คำลงจงหัวทั้งให้ทั้งยา อายสร้างมาเป็นตาสั่งจูงหัวเข้าคอ ชอบช้ำหัวใจ ก็เป็นสันติน้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจังลืมคำเว้าสัญญาฮักอยู่ทุ่งดอกจานตะวันคำลงจงหัวทั้งให้